สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะ มีเมนูรอบดึกมาอวดนะคะเพื่อนเนาะ ตำซั่วเส้นก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนนี่ตำซั่วเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะ เรามาตำซั่วนะคะ ใส่บักแตงนั่นเพื่อนเนาะเมนูรอบดึกพี่น้องหิวข้าวนะคะเพื่อน เลยจัดไปนะคะ เมนูรอบดึก ตำซั่วเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เนาะตำซั่วเราก็มากินกับไก่นี่พี่น้องปาด อ่านข้าแต่ตำส้มนะ ไก่ ย่างไก่ไว้ในหม้อหม้อทอดพี่น้องดำเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ ดำก็กินดำๆนะคะ เห็นบ่พี่น้องอ่าถึงมันจะดำแต่รสชาติมันอร่อยนะ เพื่อนนี่ แซ่บนะรสชาติ รสชาติแซ่บกินแบบดำๆพี่น้องนี่นะกับตำซั่วแซ่บๆนะคะเพื่อนมาเด้อมาเด้อนะคะ ผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่เส้นเล็กนะ อันเส้นขนมจีนเราหมดเราก็เอา เส้นก๋วยเตี๋ยวมาดัดแปลงเป็น เป็นเส้นกินได้นะคะเพื่อนเนาะ หิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนะอย่าให้เอิ้นยากนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจ ที่มีให้ดีๆตลอดมานะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ เราจะมา ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนนี่เนาะมื้อนี้ดึกแล้วพี่น้องนะคะเบิ่งไก่นะตาลุตุตาลุโตนไก่ข่อยหลายพี่น้อง